วันนี้เปลี่ยนเป็นล้อห้าสิบสามนะ ดูว่าจะใช้ได้ไหมเพราะว่าหน้ามันกว้างนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะลอง Frontside ไฟว์ โฟร์ นะ บน mini ramp ลองไปดูกันแล้วกันจะได้ไหมครับ เจอครับ นี่เป็นไง ฮีโร่ยังไม่ปาหนีเท้าใช่ไหม <laughs> กลับไปเปลี่ยนแผ่น โอเคธุระเสร็จแล้วนะครับ ครั้งนี้มาลองเลย ครั้งนี้ผมจะลอง Frontside ไฟว์ โฟร์ นะ ก็เพิ่งเสร็จธุระเดี๋ยว มาดูกันจะได้ไหมวันนี้นะครับ น้องๆมาเล่นกันเยอะแยะเลยนะวันนี้ประมาณหนึ่งแชท จำเลยนะเนี่ยนะ เอาไม่อยู่นะ ล้อใหญ่กว่าเดิม มาหนึ่งนะครับดีแคทลอน
ก็ดีแล้ว
ฮึบโอ้ พอนะครับวันนี้ สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็จะสรุปเกี่ยวกับ Frontside ไฟว์ โอ บน Mini Ramp นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจำเป็ดได้ไหมครับเป็ดเหลืองเป็ดเหลืองเป็ดเหลือง หลังๆไม่เห็นนะครับคือมันขึ้นมาอยู่บนห้องทำงานนะครับผมเป็นอันว่าไม่จบนะครับผม แต่พอใจไหมพอใจนะครับพอใจมากเลยหนึ่งเลย ที่รู้สึกดีคือผมขึ้นไปยุงบนแล้วนะ ตามจริงผมขึ้นไปได้แล้วนะเนี่ยผมขึ้นได้อยู่แล้วแหละผมอ่าบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ได้แล้วแต่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเรียก slash slash ไหมแบบปาดให้ทรัคไปโดน slash แฟด ได้นี้ ผมไม่อยากได้ ไฟว์ โอ จริงๆอยากหัด backside ด้วยนะแต่ครั้นี้รู้สึกยังไงไม่รู้รู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะ ได้ frontside ก่อนรู้สึกตั้งแต่พอ slash ได้ปั๊บผมรู้สึกว่าผมสามารถ manual ได้ง่ายกว่า backside นะครับ แล้วก็ ไฟว์ โอ เนี่ย ข้อยากของมันบน mini ramp นะหรือว่าพื้นก็แล้วแต่คือมันกดไม่อยู่ครับ เวลาขึ้น mini ramp เนี่ยแรงขึ้นไปปุ๊บมันตีเหมือนน้ำหนักพอเราเสียน้ำหนักตัวปั๊บบอร์ดมันก็จะจะบอกไงพอเราเสียน้ำหนักตัวปั๊บบอร์ดมันก็จะ กลับลงมาอย่างนี้เลย ตีเหมือนกัน backside มันก็ตก หรือ manual ปกติก็เหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมเตรียมใจไปจากบ้านแล้วนะครับวันนี้คือเตรียมใจไปเลย คือมึงต้องกดอ่ะมึงเหยียบเพราะว่า ไฟว์ โอ แล้วก็ front side เนี่ยบน mini ramp เนี่ยคือมันความน่ากลัวของมันคือ เหวอครับข้างหลังไม่มีอะไรนะครับแล้วถ้าเกิด เหยียบไปหลุดไปเงี้ย หงายนะครับ คือ จะบอกไงต้องทำใจครับต้องทำใจต้องขึ้นไปก่อนแต่ครั้งนี้ผมได้ลองแล้วผมรู้สึกว่าผมขึ้นไปได้อยู่แล้วนะผมทำห้าสิบได้อยู่แล้วประมาณนั้นนะผมขึ้นไปได้อยู่แล้วแต่ครั้งนี้ผมเหมือนต้องยันนิดนึงครับ เหมือนบิดบิดแล้วก็ยันนิดนึงนะครับให้มันสไลด์นะครับผม แล้วก็ก่อนไปผมก็ได้ดู วิดีโอของ ชาวต่างชาติที่ชื่อแชท ครูรูโซ หรือแชทสักอย่างแล้วกันผมเรียกเขาแชทแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้นะ คนนี้เล่น mini ramp ได้เก่งมากแล้วก็ดีมาก ผมได้ไปดูก็ได้trick หนึ่งอย่างนะ ที่ทำให้วันนี้สามารถออกจาก frontside ได้ดีประมาณหนึ่งคือการ hop ออกนะครับ เหมือน ollie ไม่ถึงเชิง ollie อ่ะเหมือนเหวี่ยงแล้วก็ใช้เท้าหน้าปาดนิดนึงอะไรเงี้ย เหมือนปาดออกเหมือนกระโดดออกสักนิดนึงเขาบอกว่าการออก frontside กับ backside ไม่เหมือนกัน backside เนี่ยคือออก ออกสามารถตวัดแล้วลงออกได้เลย แต่ frontside เนี่ยมันจะ hang ครับไม่รู้ทำไมนะมัน hang คือมันจะติดขาแล้วเราจะหล่นเขาบอกให้กระโดดออกนิดนึง ซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกดีนะวันนี้ก็รู้สึกได้นะไม่ร้อยแต่ก็ยังดีนะครับก็รู้สึกดีนะครับเลยเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วที่บอกว่าไม่จบเพราะว่า ผมได้ละสไลด์เฟสแต่ก็ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกอันนะก็ยังแต่ไปในเข้าโครงที่ดีสไลด์ ที่ผมบอกไม่จบเพราะว่าผมไม่ได้ลงครับ มีอันสุดท้ายอันเดียวที่แบบเอ้ยอันก่อนมีอันก่อนสุดท้ายอันหนึ่งนะที่มีเด็กยืนฝางอยู่อันนั้นคือท่าที่ดีนะครับ ปัญหาของผมคือหนึ่ง ขึ้นไป กด tail ไม่อยู่ก็ลงมาเป็นอ่า ห้าสิบ ห้าสิบ frontside นะครับ tweak จนเกินไป tweak คือการบิดบิดจนแม่งจะจะบอกไง จนจะเป็น อ่า tail stall เลยครับมีอยู่อันหนึ่งนะครับที่เด็กตบมือ <laughs> คือฟลุกนะครับ ผมมือบิด tail stall ลงไปอันนั้นฟลุกไม่ได้ตั้งใจนะครับผมไม่ได้ตั้งใจไม่จบจริงแต่ว่าคิดว่าได้แล้วนะครับท่านนี้คิดว่าได้นะครับเพราะว่าขึ้นไปได้แล้วขึ้นไปได้แล้วครั้งนี้ถ้าเกิดได้ยังไงแล้วผมจะลงวิดีโอให้ดูอีกนะครับแล้วก็สำหรับ backside ผมก็จะลองต่อนะ กลายไปได้ frontside ก่อนเฉยเลยอาจจะเป็นเพราะว่าหลังๆเนี่ยผมฝึก frontside เยอะนะครับ ผมเล่นแบบ เป็นสิ่งเป็นท่าหนึ่งที่กลัวมากนะเป็นท่าที่กลัวไม่กล้าเล่นตรงก็หน้าเหวอแล้วครับขึ้นไปอยู่บนขอบนะขึ้นขึ้นไปอยู่บนขอบอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างหลังเบิงอย่างเงี้ยครับมันก็น่ากลัวอยู่นะผมก็ยังเสียวอยู่เลยนะครับผม ก็เลยฝึกมันหนักเลยครับเอาแต่ frontside นี่แหละครับ frontside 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 หนักๆเลยให้ได้นะครับ aim ต่อไปก็น่าจะลองเป็น backside นะครับ ไฟว์ โอ อะไรเงี้ย เราก็ aim สำหรับ mini ramp ผมนะ จริงๆแล้วผมก็เล่นได้เยอะประมาณหนึ่งแล้วนะมันกันนะครับ ก็ยังมีอีกสองสามอย่างที่ต้องลองดูก่อนนะว่าจะยังไง พอเราผมจะต้อง step ขึ้นไปเล่นอันใหญ่ละ พอเริ่มเล่นอันเล็กได้ก็ต้องไปเล่นอันใหญ่คราวนี้ก็ต้องมีเริ่มมี safety แล้วนะครับ แต่จริงๆผมชอบเล่นอันเล็กสนุกดีสนุกดี ก็จะมีอีกหลายท่านะครับที่อันเล็กที่ว่ายังยังเล่นได้นะครับ แล้วก็สำหรับ mini ramp trick นะ ที่จะมาในคลิปก็จะเป็น kick turn นะครับ รอชมกันได้แล้วกัน ก็จะมีท่า flat ground มาก่อนนะ ก็จะเป็นพวก frontside แล้วก็ท่าสเก็ตนะครับ การดูว่าท่าสเก็ตเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครยังฝึกอยู่หัดอยู่เป็นกำลังใจนะครับ ฝึกไปด้วยกันนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ